ถัดมานะครับข้อที่2นะครับข้อที่2โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับขั้นตอนแรกที่เราจะทำเราก็เอายกกำลัง5เนี่ยนะครับกระจายเข้าไปข้างในนะครับยกกำลังลบ4เนี่ยกระจายเข้าไปข้างในแล้วก็ลบ1ก็กระจายเข้าไปข้างในนะครับให้แต่ละตัวนะครับตัวนี้นะครับเราจะได้เป็น a กำลัง5โอเค b ยกกำลัง5คูณกับนะครับ นี้ได้เป็นลบ5นะครับ ยกกำลังเท่าไหร่ลบ4เป็นแบบนี้นะครับ a ยกกำลังอะไรเอามาคูณกันนะครับเป็นลบ8หารด้วย2ยกกำลังลบ4คูณกับนะครับ2กำลังลบ1นะครับ b กำลังลบ5หารด้วย a กำลังลบ1โอเคนะครับถัดจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของตัวเลขกันก่อนนะครับตัวเลขนะ ตัวเลขตรงนี้นะครับมันมีลบ5นะครับ ยกกำลังลบ4ถูกป่ะมี2ยกกำลังลบ1แล้วก็มีอะไร มี2ยกกำลังลบ4โอเค สำหรับ ตัวแปรนะครับตัวแปรก็คือมี a ยกกำลัง5คูณกับ a ยกกำลังลบ8คูณกับ b ยกกำลังลบ5ใช่ป่ะหารด้วย b กำลัง5แล้วก็ a กำลังลบ1ตรงนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับครูให้ ดูตรงนี้นิดหนึ่งครูจะให้ลองเปรียบเทียบตรงนี้ดูนะครับเช่นครูยกตัวอย่างนะครับว่าลบ2ใช่ไหม ยกกำลัง2มันมีความหมายว่าอะไรมันมีความหมายว่าลบ2คูณกัน2ตัว ถูกปะ มันก็จะมีค่ากลายเป็น4เพราะลบเจอลบกลายเป็นบวกนะครับ2คูณ2ได้กลายเป็น4เอาใหม่นะครับ2นะครับยกกำลัง2มันก็มีค่าเป็น2คูณกับอะไร คูณกับ2ซึ่งมันก็คือ4เหมือนกันนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ลบ2ยกกำลัง2เนี่ยครูจะบอกว่าอะไร ครูจะบอกว่ามันก็เท่ากันกับอะไร2ยกกำลัง2แต่ตรงเนี้ยนะครับมันเฉพาะ เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะพอลบเจอลบมันจะทำให้กลายเป็นบวกนะครับนักเรียนดูนะตรงนี้เป็นลบนะ2ยกกำลัง2จะเท่ากับ2ยกกำลัง2แต่ตัวเลขชี้กำลังต้องเป็นเลขคู่นะครับตัวนี้นักเรียนดู ลบ5นะครับยกกำลังลบ4ลบ4นี่เป็นเลขคู่เลขคี่เป็นเลขคู่ใช่ไหมฉะนั้นตัวนี้เราจะบอกได้ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่5ยกกำลังอะไร5ยกกำลัง ลบ4นั่นเอง นะครับค่ามันเท่ากันนะครับค่ามันเท่ากันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือลบหายไปนะครับแต่ค่ายังคงเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ2เนี่ยมันมีอยู่2ตัวใช่ไหมมันก็คือลบ1แล้วก็ลบกับเท่าไหร่ ลบ4โอเคได้แบบนี้นะ ถัดมามาดูตัวแปรกันบ้างนะครับมันมี a ยกกำลัง5มี a อีกไหมมีบวกกับเท่าไหร่ ลบ8แล้วก็ลบกับลบ1มาดู b นะครับ b ยกกำลัง ลบ5นะครับแล้วก็ลบกับ5ได้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาต้องการให้อะไรเขาต้องการให้เลขชี้กำลังเนี่ยนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับ ไอ้5เนี่ยเดี๋ยวเราขอย้ายลงมาข้างล่างมันเป็น5ยกกำลัง4ถูกไหมนักเรียนตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณจะเขียนทดก็คือลบ1บวกกับเท่าไหร่บวกกับ4ซึ่งมันมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็น3มันก็คือ2ยกกำลัง3นั่นเอง นะครับเขียนให้แบบนี้มาดูตัวแปรกันมาดูตัว a นะ a นะตัวนี้ครูขอโน้ตตรงนี้แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องเขียนใหม่ตรงนี้คือ5นะครับลบกับ8ถูกไหมเพราะบวกเจอลบกลายเป็นลบลบเจอลบกลายเป็นบวกกับ1 5ลบ8เหลือลบ3ลบ3บวก1ได้เป็นลบ2นะครับ โอเคสุดท้ายคือ b นี่ลบ5ลบ5นี่ง่ายเลยก็คือลบ10ก็คือ b กำลังลบ10โอเค เขาต้องการให้เลขชี้กำลังเป็นบวกใช่ไหมเราก็ปรับนะครับเป็น2ยกกำลัง3ถูกป่ะโอเค ข้างล่างมีอะไรรออยู่แล้ว5กำลัง4ตัวที่ย้ายมาคือ a ใช่ไหม a กำลัง2จากลบกลายเป็นบวก b กำลังลบ10จากลบกลายเป็นบวกก็คือ b กำลัง10โอเคตรงนี้คือคำตอบนะครับ